วันนี้มีคนไปร้องปปช.ให้ตรวจสอบจริยธรรมทางการเมืองกับ สี่สิบสี่ สส พรรคก้าวไกลที่ลงชื่อเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วนะคะ โดยมีทั้งคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรและคุณสนธิยาสวัสดีค่ะ ซึ่งคุณธีรยุทธ์นั้นก็เป็นคนคนเดียวกันกับที่เป็นผู้ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในคดีล้มล้างการปกครองนั่นเองค่ะแม้ล่าสุดคุณธีรยุทธ์ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าไม่ได้ต้องการให้ปปช.ตัดสิทธิทางการเมืองกับ สี่สิบสี่ สส ตลอดชีวิต แต่ก็ให้เป็นไปตามบทบัญญัติทางกฎหมายว่าจะถึงขั้นนั้นหรือไม่ ขณะที่คุณสนธิยานะคะยอมรับว่าเขาหวังให้ สี่สิบสี่ สส ถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต เพราะติดตามเรื่องการเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่จนถึงพรรคก้าวไกลในปัจจุบันนั่นก็เป็นความเห็นของผู้ร้องทั้งสองค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของ สี่สิบสี่ สส พรรคก้าวไกลนะคะ ที่ถูกร้องนั้นนะคะ นอกจากจะมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์รวมอยู่ด้วยแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือคุณศิริกัญญาตันสกุลด้วยค่ะ ผู้สื่อข่าวไปถามความเห็นกับคุณศิริกัญญาค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เธอก็บอกว่าไม่ได้กังวลใจ เนื่องจากทางพรรคได้เตรียมต่อสู้คดีแล้ว เพราะเป็นหนึ่งในฉากทัศน์ที่คาดไว้ และมีข้อต่อสู้ในเชิงคดีที่น่าจะทำให้เราไม่ถูกตัดสินว่าทำผิดจริยธรรม และถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ คุณศิริกัญญาก็ยอมรับว่านะคะ ต้องเตรียมตัวสำหรับกรณีที่เลวร้ายที่สุด แต่มีความหวังสำหรับกรณีที่ดีที่สุดด้วยค่ะ โดยวางแผนรองรับไว้แน่นอนนะคะ มีการเตรียมแกนนำรุ่นต่อๆมาค่ะ รวมถึงนะคะ ระยะเวลาของกระบวนการยุติธรรมไม่ได้รวดเร็ว พอมีเวลาที่จะเตรียมแกนนำรุ่นต่อไปขึ้นมาได้แน่นอนจึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลแต่อย่างใด เพราะสสของพรรคก้าวไกลหรือผู้ที่เข้ามาร่วมงานกับเรานั้น ก็มีหลายคนที่มีศักยภาพสูงมาก ถึงแม้จะไม่มี สี่สิบสี่ คน แต่รับรองว่าแนวคิด อุดมการณ์ วิธีคิด กระบวนการทำงานที่เป็นของพรรคก้าวไกล จะดำเนินการสืบทอดต่อไปได้ ซึ่งคุณศิริกัญญานั้นเป็นหนึ่งในแกนนำคนสำคัญของพรรคก้าวไกลค่ะ มีบทบาทในการอภิปรายในสภานะคะ รวมทั้งเกาะติดในประเด็นเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตด้วยค่ะ แต่หากย้อนกลับไปนะคะ ดูก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลฎีกาเนี่ยเพิ่งจะมีคำพิพากษาให้คุณช่อพรรณิกาวานิชในฐานะอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ มีความผิดฐานฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงตามกฎหมาย กรณีโพสต์ข้อความพาดพิงสถาบัน โดยให้ถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดไป และไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะซึ่งก็ต้องติดตามค่ะว่าท้ายสุดแล้ว สี่สิบสี่ สส รวมทั้งคุณศิริกัญญานั้นจะเดินซ้ำรอยคุณช่อหรือไม่